ตัวอย่างที่เก้าก็คือ ข้อนี้อาจจะเป็นแปลกๆอีกแล้ว นิดหนึ่งนิดหนึ่ง integrate x e กำลัง x ส่วนด้วยหนึ่งบวก x ทั้งหมดกำลังสอง dx หลายคนคงคิดว่าเฮ้ยกำหนด u เว้ยแม่งต้องพหุนามกับ exponential นะคือชี้กำลัง จริงๆแล้วข้อนี้กำหนด u อ่ะคือตัวบน บางครั้งคุณอาจจะ ทำหลงไปสักพักหนึ่งเพิ่งจะมาเจอว่าเฮ้ยแม่งไม่ไม่กำหนด u ตามที่บอกนี่หว่า ความหมายผมบอกไปตั้งแต่ต้นเรื่องแล้วมันประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ รูปแบบอื่นมันก็มี ดู อ่าจากเขียนแม่งเข้าไปก่อนเหมือนเดิม ก็อะไร u dv เท่ากับ uv ลบ integral v du โอเค ให้ u เท่ากับเท่าไหร่นี่หมดเนี่ยเนี่ยตัวบนเนี่ยใครจะไปนึก x e กำลัง x dv เท่ากับ ผลมา หนึ่งส่วนด้วยหนึ่งบวก x ทั้งหมดกำลังสอง dx diff du หน้า diff หลัง x diff e กำลัง x e กำลัง x บวกหลัง diff หน้า e กำลัง x diff x ได้หนึ่ง แต่ไม่ต้องห่วงทั้งหมดต้องใส่ dx ด้วย ดึง e กำลัง x ออกแล้วจะเห็นว่ามันคืออะไร มันจะเหลือ x บวกหนึ่งข้างใน มันก็จะมีสิทธิ์ไปตัดกับไอ้ฝั่งเนี้ยนี่คือ du นี่คือหน้าตา du integrate ไอ้นี่ v เดียวคืออะไร integrate หนึ่งส่วนผมไม่มองหนึ่งส่วนแล้วกันผมมองเป็นกำลังลบสอง หนึ่งบวก x ทั้งหมดกำลังลบสอง แล้วก็ให้อะไรเป็น u กับไอ้หนึ่งบวก x นี่แหละมัน diff มาแล้วได้ หนึ่งเท่าเดิม v ของผมตัวเดียวก็คือ อันนี้เป็นกำลังลบหนึ่ง ส่วนด้วยลบหนึ่งด้วยเนี่ย หนึ่งบวก x กำลังลบหนึ่งส่วนด้วยลบหนึ่งผมขอเขียนงามๆหน่อยเป็น ลบหนึ่งส่วนละหนึ่งบวก x อ่าหรือจะเป็น x บวกหนึ่งก็ได้เอา นี่ เสร็จละผมมีละอ่าไหนนี่ u dv du v v ผมเอาตัวนี้ โอเคแทนค่า เท่ากับ uv u v อ่า คูณไม่ได้เป็นอะไร x e กำลัง x นี่ติดลบนะมันคูณกันส่วนด้วย เนี่ยติดลบแล้วก็เป็น x บวกหนึ่ง ลบ integral v du นะ v du คุณก็เขียนไปก่อน v x บวกหนึ่ง du e กำลัง x x บวกหนึ่ง dx เกือบลืม ตัดอะไรเนี่ยตักตักอ่า อันนี้ลบดึงออกไปได้ ตัวหน้าลอกมาลบ x e กำลัง x ส่วนด้วย x บวกหนึ่ง บวก integrate มันตัดไปแล้วเหลืออะไร e กำลัง x dx นะเหลืออยู่แค่นี้เองโอ้สบายเลย เท่ากับอะไรลบ x e กำลัง x ส่วนด้วย x บวกหนึ่งบวก integrate e กำลัง x ก็ได้ e ยกกำลัง x นี่แหละบวก c เสร็จแล้วเนาะไม่ได้มีความยากอะไรเลย ถ้ากำหนด u ถูกแต่ถ้ากำหนด u ผิดโอ้นุ่นว่ายน้ำไปพักหนึ่งอะแม่งดำน้ำสลายเพียบอะ แค่นี้แหละข้อตัวอย่างที่เก้า ตัวอย่างที่สิบนะผม integrate สอง เอ็กซ์ กำลังสาม e ยกกำลัง x กำลังสอง dx ข้อนี้ก็เป็นการกำหนด u ที่คุณต้องมองให้ขาดอีกนิดนึงต้องวิเคราะห์นิดนึงว่า ตามปกติแล้วคุณมีเลขชี้กำลังกับพหุนามคุณจะให้ u เป็นพหุนาม และ dv คุณจะเป็นอะไรชี้กำลัง ประเด็นคือ ถ้าคุณเอาเป็นชี้กำลัง e กำลัง x กำลังสองเนี่ยมัน integrate ไม่ได้นะเว้ย คุณต้องถ้าคุณ diff ไอ x กำลังสองคุณได้อะไร สอง เอ็กซ์ คุณต้องมีไอตัว x ตัวนี้ติดให้มันเป็นตัวหนึ่ง อ่าดูนะคือ ผมจะมองก็เป็นลักษณะนี้ integrate อะไร สอง เอ็กซ์ กำลังสองคูณกับ x e กำลัง x กำลังสอง dx นี่ dv หมดนี่นี่คือ u เนี่ยแหละ ดูว่าทำไม จาก integral u dv เท่ากับ uv ลบ integral อะไร v du โอเค ใส่เข้าไปก็คือให้ u คืออะไรนี่ผมบอกมาแล้ว สอง เอ็กซ์ กำลังสอง dv คือ x e กำลัง x กำลังสอง ผมมานั่งพิจารณาคิดใหม่เออมันก็ได้ไหมก็ได้นะจริงๆสองจะติดมาให้นี่มันก็จะ work นะผมขอเอาสองเนี่ย ติดมาให้ตัวนี้ดีกว่าปั๊บเนี่ยเห็นนะ แล้วคุณจะเห็นเลยว่ามันคืออะไรอ่า dx du สอง เอ็กซ์ dx v คือการ integrate ไอ้นี่หมดนี่ integrate สอง เอ็กซ์ e กำลัง x กำลังสองสังเกตว่าผมจะให้ตัวเนี้ย เป็นเอ่อแทนค่าตัวแปร u ตัวเนี้ย diff อะไร x กำลังสอง diff ได้ สอง เอ็กซ์ ตัดแม่มเข้าไปดิตักตักหมดละนะ สวยงามได้ละ v เดียวคือ e กำลัง x กำลังสองอ่าสวยงามเห็นไหม du ก็ได้มาแล้วนี่ v du u dv อันนี้ไม่ได้ค่อยได้ใช้หรอก แทนค่า เท่ากับ u v x กำลังสอง e กำลัง x กำลังสองลบ integral v du เขียนให้สวยๆหน่อยผมเอาอะไรเขียนนี่ไปก่อนก็ได้เดี๋ยวจะงง v du สอง x dx อ่ะ ดูต่อ เหมือนเดิมเป็น x กำลังสอง e กำลัง x กำลังสองลบ integrate อะไรเนี่ย สอง x e กำลัง x กำลังสองเห็นชัดๆเลยแทนค่าตัวแปร u ให้ diff อะไร x กำลังสองได้ สอง x ตัดตักตักหมดละ x กำลังสอง e กำลัง x กำลังสองลบ u กำลังเอ่อ e กำลัง u du e กำลัง x กำลังสองบวก c เสร็จแล้วนะบางครั้งมันก็ขึ้นอยู่ที่ว่าเรากำหนด u ถูกหรือเปล่าแค่นั้นแหละ ตัวอย่างที่ สิบเอ็ด นะ integrate e ยกกำลัง square root x dx ข้อนี้ต้องระวังนิดนึงก็คือว่า <coughs> จากที่ตัวอย่างก่อนหน้าผมแบ่งตัว u กับ dv บางครั้งมันก็ไม่ชัดเจนคุณต้องไปงมหาอยู่พักหนึ่งมันไม่ได้เป็นไปตามสูตรที่ผมบอกเป๊ะๆเนื่องจากว่ามันเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ข้อนี้เช่นกัน ข้อนี้ใครจะไปนึกว่าเออคุณต้องเติม ต้องเติมตัวแปรเข้าไป สมมุติถ้าคุณให้มันเป็น u คุณ diff ได้อยู่แล้วล่ะแต่มันจะอ้อมโลกไปพักใหญ่ ให้เป็น dv อ่ะคุณ integrate ไม่ได้แน่นอน e ยกกำลัง square root x โอเค ผมจะเติมมาเป็นอย่างนี้ integrate square root x ส่วน root x คูณ e ยกกำลัง root x dx อ่า แล้วถามว่าอะไรคือ u อะไรคือ dv นี่ผมจะให้ตัวนี้เป็น u นี่คือ dv อ่ะรวม dx ด้วยเนี่ย dv เหตุผลเพราะว่า ไอ้ตัวนี้คุณจะ integrate ได้เนื่องจากคุณ diff root x นะมันจะหนึ่งส่วนสอง root x ตัด คุณต้องดูถึงจะเห็นภาพ จากลากเหมือนเดิม นี่ก็อะไร u dv เท่ากับ uv ลบ integral v du โอเค ให้ u เท่ากับ square root x เติมมาแล้วนะ dv คืออะไร นี่ หนึ่งส่วน square root x e ยกกำลัง square root x dx du diff ไปดิหนึ่งส่วนสอง root x dx สูตรตัวนี้ผมเคยบอกไปแล้วนะ ไปดูนะ v integrate อันนี้หนึ่งส่วน root x นะ e ยกกำลัง root x คุณต้องให้ตัวบนเนี่ย เป็นแทนค่าตัวแปร u เอามา diff diff root x ก็ได้หนึ่งส่วนสอง root x ตัดเนี่ยไปละหนึ่งดอก และสองตัวนี้ต้องถูกตีกลับขึ้นมาข้างบน เป็นสอง integrate e กำลัง u du ก็ e กำลัง root x นี่เหลือแค่นี้เองเห็นไหม คุณมีแล้วเนี่ยเนี่ย du v u อ่า dv ไม่ค่อยได้ใช้แทนค่า uv อ่าผมเขียนสองนำนะสอง root x e กำลัง root x ลบ integral v du v du อ่าคุณก็เขียนไป e กำลัง root x du ก็คือหนึ่งส่วนสอง root x dx ตัดแล้วก็ตัดก่อนสองตัดตัดตัดหมดแล้ว ลอกมาสอง root x e กำลัง root x ลบ integrate e กำลัง root x คูณ root x นะเออคูณ ส่วน root x ว่างั้นเถอะ แล้วก็กำหนดตัวแทนค่าตัวแปร u ที่ผมบอกเหมือนเมื่อกี้เลย นี่ไง diff root x ได้ละหนึ่งส่วนสอง root x ซึ่งอันนี้มันก็จะตัดสองตีกลับขึ้นมาข้างบนอีกรอบหนึ่งสอง root x e กำลัง root x ลบสอง integrate เอาเขียนให้ดูงามๆหน่อย e กำลัง root x d root x e กำลัง u du เหมือนเดิมสอง root x e กำลัง root x ลบสอง e กำลัง root x บวก c เสร็จแล้วแค่นี้เองโอ้ยังชิวอ่ะ จบพอที